2 3มีปลานิลตัวใหญ่4 5 6โอ้7 8 9ได้กดมา พอได้ครับพอได้ ครับ มาโดน โอ้ตัวดีๆนั่นเลยนี่ไซส์สวยๆนี่ นี่ครับ ปลานิลไซส์ใหญ่โอ้โห มีสีด้วย ตะเพียนปลานิล แล้วก็ ปลากดนะ วันนี้ยังได้กินอยู่ปลากด ครับ
ครับ
ลุงพักนะโดนคนลุ่มน้ำ นะครับ วันนี้ ก็มาซ้ำหมายน้ำปั้วเนาะเป
ปั้ว็
นลุ่มน้ำน่านสาขาน้ำน่าน ก็วันก่อนอะได้ปลากดไซส์แขนไปไซส์ครึ่งโลไปย่างกิน สุดยอด วันนี้ยังอยากอยู่ <laughs> อยากมาตามหาอยู่ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ ตามครับ นี่ครับสภาพหมายหนาว ต้องมีการ
ดังไฟครับ
ก่อไฟ <laughs> ดังไฟ อ๋อหนาวจริงหน้านี้นี่ใจไม่ถึงลงไม่ได้นะครับ โอเคครับตามครับ นี่ นาโดนบอกว่าข้างๆมันเป็นหิน น่าจะเป็นที่อยู่ของปลากด ลองครับอีกปากหนึ่ง ใจ
เอาจมเลย
สองปาก พอได้กินนะครับวันนี้ ดูจะมีไซส์ไหม นี่ครับ ปากที่สองน่าโดน ข้างล่างเป็นหินมันต้องดำ งมดู คืออะไรอะ
หินหมดเลย น่าจะกวนพูดมาก่อนแล้วนะ
ใกล้กันไปนี่ มันต้องจอมห่างกันหน่อยเป็นม่งๆพี่ว่านะ แต่ถ้าเอาหัวหินอยู่ฟังเพ่เขาก็เดี๋ยวตอดฟังเพ่ หรือว่ามันแล้วแต่ถ้าเป็นโก้งฟังปุ่นหินก็อยู่ฟังปุ่นมันหูนะ ปลาขาว ไม้ปลาขาว ขาว โอ้ฝั่งนี้ไม่ค่อยได้นะครับ นี่ ของนาดนนะ 1 2 3มีปลานิลตัวใหญ่ 4 5 6โอ้ 7 8 9ได้กดมา พอได้ครับพอได้ เห็นบอกว่าปลานิลขึ้นนะไซส์สวยอยู่ ลุงพักพลาดไปแล้ว เอ๊ ไหลเหรอ นั่นนะครับระดับน้ำ
เฮ้ยนี่เข้าท่าเนาะ หวานมาเลย
หวานเนาะ เนี่ยนั่น วันนี้นะ ระวังของมีคมเด้อรูดอย่างนั้นนะ ใหญ่ไหม นั่น นั่น โอ้ได้ปลานิลตัว เครื่องตัวหนึ่ง โอเค นี่ครับ นาดน โอ้ตัวดีๆนั่นเลยนี่สวยๆนี่ นี่ครับ ปลานิลไซส์ใหญ่โอ้โห มีสีด้วย โอเคโอเคครับตามต่อครับ มันใกล้ๆฝั่งกันเลยเหรอ มวยผมมันนี่ ดีนะจะได้หวัน <laughs> ป่า
โมนี่กับเนี่ยจำบ่ผิดสองที่เนี่ย
เนี่ย
โมนี่กับเนี่ย
แต่ท่านนี้มันไหม้อะเห็นอยู่นี่
เดี๋ยวที่ต้นนี่วะ
นี่มันเป็นฝายนะ ตั้งหลุมฝายนั่นแห้งหมดเลยครับน้ำ
ไม่แห้ง
เอาผมได้อ๋อมันหก ลึกไหม น่าจะท่วมหัวนะ เอาแล้วครับ ลงไปย่างดูก่อนว่า เอ๊ะมันใช่ไหม
อืมน่าจะใช่
ใช่ไหม น่าใช่ไหม
ใช่ มันจะปกหมดไหมวะ
ลงไปดักไอ้ฟังพอแล้วอดอดอัดอัดห้องหู โคตรอ่ะ
หมดเลย
หืม
โอเค โอเคแค่
หืม เลิกนี่
เออเล็กเลยวะ เล็กอีกอะ เล็ก
เอาครับลงไปแล้ว โอ้เดี๋ยวปากนี้น่าจะปากสุดท้ายแล้วเพราะว่า มันหนาวนะคุณพักว่า <laughs> แห่แห่พี่
ดึงมา บุกเหวบุก หินนี่มัดนี่ นี่นะหิน
อืม
โอ้ทำอย่างลึก
ทำไหม
ครับ แปลกด้วยวะ
อ๋อ
มันสายบอกเข้าเลย
ท่าทางไม่ค่อยดีแล้ว <laughs> ลักษณะจะไม่ได้ตัว <coughs>
ทำอยู่นี่ อยู่นี่จับมวยก่อน
เยื่อง เยื่องต้นใหม่มาหน่อย
ทำอย่างว่า
มีปะ อด
คืนของเจี้ยเลย ขึ้นมุ้ย
ไม่มีตัวนะครับ
เดี๋ยวหนูไปยังอาบน้ำบ้านเลย
นี่ครับปลาวันนี้ปลารวมวันนี้ดนช่วย นี่
สร้อยปลาขาวสวยๆครับไซส์สวย
มัน แต่วันนี้นี่ไม่ค่อยได้ปลากดเนาะได้แค่เท่าไหร่ 2ตัว
ๆสองตัวปรากฏสองตัว
แต่วันนั้นก็ได้แค่3ตัวนะแต่ไม่ได้ตัวใหญ่
นิน
วันนี้ไซส์สวยอยู่
ไซส์สวยสองตัว
โอเคโอเคครับ
พอได้ครับวันนี้
พอได้พอได้ ครับ ตอนนี้น่าจะเย็นเกินไปที่จะลงน้ำแล้วครับเพราะว่า
แดดไม่มีแล้ว
นี่ว่า4 โมงกว่าแล้ว
4 โมงกว่าแล้วหนาวแล้ว
ครับนี่ขึ้นมาเราก่อไฟนะไฟย่างปลานี่ มีปลาบู ปลากด ปลาตะเพียนปลานิล แล้วก็ ปลากดนะ วันนี้ยังได้กินอยู่ปลากด ถึงมันจะตัวไม่ใหญ่เหมือนเมื่อวาน
ก็ใส่สวยอยู่
<laughs> สวยอยู่ โอเค ก็ถ้ายังไงฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ